พีพีกฤษฏ์นะครับได้ออกมาอัปเดตอาการป่วยของคุณแม่ แถมยังบอกด้วยว่าบิวกิ้นเนี่ยคอยให้กำลังใจและอยู่เคียงข้างกันตลอด เรียกได้ว่าทั้งแฟนคลับและคนในวงการบันเทิงนะครับ ต่างส่งกำลังใจให้พีพีกฤษฏ์กันอย่างมากมายเลยครับ หลังจากเจ้าตัวได้ออกมาเผยถึงอาการป่วยของคุณแม่ที่เพิ่งกลับจากต่างประเทศ แต่เกิดป่วยมีไข้จนต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล ซึ่งล่าสุดนะครับพีพีกฤษฏ์ได้ออกมาอัปเดตอาการป่วยของคุณแม่ พร้อมขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมา ซึ่งพีพีก็ยังบอกอีกนะครับว่าเขาได้อ่านข้อความทุกข้อความที่แฟนคลับส่งมา แถมยังอัปเดตอาการของคุณแม่ด้วยนะครับว่า ตอนนี้คุณแม่อาการดีขึ้น ตอบสนองต่อการรักษาขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งพีพียังบอกอีกนะครับว่าทางด้านบิวกิ้นเนี่ยส่งกำลังใจให้ตลอด บิวกิ้นน่ารักมากๆตั้งแต่วันแรกที่คุณแม่เข้าโรงพยาบาล บิวกิ้นก็เป็นคนที่มาอยู่กับพีตลอด แล้วก็เป็นคนที่ช่วยเหลือพีในทุกด้านจริงๆครับ ซึ่งหนุ่มพีพีนะครับยังบอกอีกว่าตัวเราเองก็ต้องเข้มแข็งแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด พีเชื่อว่ายังไงทุกอย่างจะต้องดีขึ้นแน่นอนครับ